แม่ ฝนตกฟ้าฮ้องเจ้า น้องปี้สุมาเต๊อะ BamPam OnlyPlay สวัสดีค่ะ วันนี้น้องแบมนะคะ จะมาสอนคำเมืองที่ใช้ประจำวันกันนะคะ ไปติดตามกันได้เลยนะคะ สวัสดีค่ะ คำเมืองพูดว่า สวัสดีเจ้า ขอโทษค่ะ คำเมืองพูดว่า สุมาเต๊อะเจ้า น้องปี้สุมาเต๊อะ แม่ หนูหิวแล้ว คำเมืองพูดว่า แม่เจ้า ปี้อยากกิ๋นข้าวแล้วเจ้า อย่าวิ่ง คำเมืองพูดว่า จะไปล่น อย่าดื้อ คำเมืองพูดว่า จะไปฮ้าย พูดไม่ฟัง คำเมืองพูดว่า อู้บ่ฟังกา ขนมตกเรี่ยราด คำเมืองพูดว่า ขนมตกเหี้ยเบ้อ เอานี่แตนได้ก่อเจ้า ฝนตกฟ้าร้อง คำเมืองพูดว่า แม่ ฝนตกฟ้าฮ้องเจ้า เรื่องของก็คือของค่ะ BamPam OnlyPlay